เรื่องสยอง นักเรียนหญิงในโรงเรียนประจำ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากอาจารย์สอนวิชานาฏศิลป์ในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง อาจารย์อยู่สอนที่นี่มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว อย่างที่บอกว่าเป็นโรงเรียนประจำ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนเวรอาจารย์ที่คอยตรวจตาหอพักอยู่ตลอดทุกคืน อาจารย์เล่าว่าคืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ เป็นคืนที่นักเรียนจะต้องลงไปประชุมหน้าเสาธง อาจารย์ได้เดินขึ้นไปบนหอพักหญิง เพื่อจะได้ตรวจดูว่ามีนักเรียนคนไหนที่ไม่ลงไปประชุมหรือเปล่า ตอนนั้นไฟบนหอพักปิดหมดค่อนข้างมืดมาก อาจารย์ก็เดินตามทางบันไดไปจนถึงชั้นสี่ ขณะที่กำลังเดินขึ้นไปถึงชั้นห้า อาจารย์ก็ได้เห็นกับนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ซึ่งมองจากความมืดคือใส่ชุดนักเรียนอยู่ เธอวิ่งพรวดลงมาแบบไวมาก วิ่งผ่านอาจารย์ไปในความมืด อาจารย์กำลังจะเรียกมาถามว่าทำไมเธอไม่ลงไปประชุม แต่นักเรียนคนนั้นวิ่งไปไวมากจนไม่ทันจะเรียก อาจารย์นึกสงสัยว่าเวลาป่านนี้แล้วทำไมเด็กนักเรียนคนนั้นถึงยังอยู่ในชุดเครื่องแบบ ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดลำลองเหมือนคนอื่นๆ อีกใจหนึ่งอาจารย์ก็คิดว่าเด็กนักเรียนคนนั้นอาจจะรู้ว่าอาจารย์มาตรวจ เลยรีบวิ่งลงไปหรือเปล่า เพียงชั่วอึดใจที่อาจารย์กำลังยืนคิดอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครสักคนวิ่งมาอย่างรวดเร็วจากชั้นล่าง กำลังจะขึ้นมาที่ชั้นห้าซึ่งอาจารย์ยืนอยู่ เสียงวิ่งนั้นดังใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆ อาจารย์จึงเดินจ้ำๆเลยไปถึงดาดฟ้า เพื่อจะรอดักใครสักคนที่กำลังวิ่งขึ้นมา แต่แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดอยู่ตรงชั้นห้า อาจารย์ก็มองลงทางช่องบันได แต่ก็ไม่มีใครเดินขึ้นมา อาจารย์กำลังจะเดินลงไปสำรวจต่อ ปรากฏว่าประตูดาดฟ้ามีลมตีแรงมากจนเกิดเสียงดัง อาจารย์จึงหยุดชะงัก แล้วรีบวิ่งขึ้นไปทางดาดฟ้าทันที โดยคิดว่าอาจจะมีเด็กนักเรียนคนอื่นแอบอยู่ก็ได้ พออาจารย์เปิดประตูดาดฟ้าพรวดออกไป ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้อาจารย์ถึงกับช็อกแทบสติหลุด อาจารย์เห็นนักเรียนหญิงม.ปลายคนหนึ่งกำลังนั่งบนขอบระเบียงดาดฟ้า คล้ายจะกระโดดลงไป คือนั่งแบบนิ่งๆสภาพผมเผ้ารุงรัง แต่อาจารย์ก็ยังใจดีสู้เสือ คิดว่าเป็นเด็กนักเรียนที่กำลังคิดไม่ดี จะทำร้ายตัวเอง อาจารย์จึงตะโกนบอกให้ลงอย่าทำแบบนั้น แต่เด็กคนนั้นกลับกระโดดพรวดลงไปต่อหน้าต่อตา อาจารย์เห็นแบบนั้นเลยร้องกรี๊ดจนสติแตก ก่อนจะวิ่งไปมองตามดูว่าเด็กที่กระโดดลงไปข้างล่างเป็นอย่างไรบ้าง แต่สิ่งที่ช็อกยิ่งกว่า คือข้างล่างกลับไม่มีร่างของเด็กคนนั้น ตอนนั้นอาจารย์สติแทบหลุด และคิดว่าตัวเองโดนดีเข้าแล้วแน่ๆ แล้วพออาจารย์ตั้งสติได้ก็รีบจ้ำอ้าวลงบันไดไป และที่พีคสุดคือขณะที่อาจารย์กึ่งเดินกึ่งวิ่งลงบันไดอยู่ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่กำลังวิ่งขึ้นมาแบบตอนแรกอีก อาจารย์จับราวบันไดพร้อมกับหลับตาสวดมนต์อยู่ในใจ สลับกับวิ่งวิ่งเดินเดินไม่กล้าลืมตามอง คือคลำทางลงเอา แล้วเสียงวิ่งนั้นก็เหมือนจะสวนผ่านอาจารย์ไป จนขาอาจารย์แข็งลืมตามาอีกที ก็ลงมาถึงชั้นล่างของหอพักแล้ว อาจารย์บอกว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เจอหนักขนาดนี้ หลังจากคืนนั้นอาจารย์ถึงกับต้องขอลา